อันนี้ชุมนุมอะไรครับ
บาสเกตบอลครับ
อ๋อ
มึงถ่ายอะไรเนี่ยไอ้ป๊อ
ใครเป็นหัวหน้าชุมนุมครับ
ไม่รู้ครับผมอยู่รอดอครับ
ตอบหน่อยครับหันหน้าต่อครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
อันนี้ชุมนุมอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ ใคร
ขวาหันขวา ไปถามเถอะ
ใครกล้าถามเนาะซูมไงวะ
เรีย
เฮ้ยซูมได้
ซูม วันนี้เขาไปถาม
ไป
นี่มึงถือกล้องหรือเดี๋ยวถือกล้อง
นี่ถือกล้องเขาไปถาม
อะไรครับ
เดี๋ยวเขาไปถามเรียกท้ายเราท้ายเราเดี๋ยวถ่ายสองงานเรียกนี่ชุมนุมอะไรครับ
ถามอะไร
นี่ชุมนุมอะไร
ถามอะไร
นี่ชุมนุมอะไร
นี่ชุมนุมอะไรครับ เขาให้ตอบ
ชุมนุมตามรอยกวี
ฮะ
ชุมนุมตามรอยกวี
ตามรอยกวี ถามเขาดิ
ว่า
เอาของก็รู้เนี่ยนะ ชุมนุมอะไรอุ้ย
ตอนแรกอะตามรอยกวีแต่ตอนนี้ตามหาผู้ชาย
มีงามเปลี่ยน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 
งานชุมนุมมันงามอยู่
เปลี่ยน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 
แถวนี้ไปเลยนี่ไปแถวนี้ไปเลย ชุมนุมยังครับ ชุมนุมอยน้อย
ยัง ลีลาลีลา
นะครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ถ่ายรูป
ครับ
เก็บให้ดีๆนะรูปอ่ะ
ถึงงั้นด้วย รอถ่าย
เอ้ยยอด ชุมนุมอนุรักษ์พลังงานนะครับ
อันนี้ชุมนุมอะไร
บ้านพี่สิงห์ ไอ้ชุมนุมอะไรเนี่ย
ตอบด้วยตอบด้วยตอบด้วย ให้มาถ่ายเร็ว
ชุมนุมแหละ ชุมนุมเออมึงถามเขาน่ะ
เอาเมีย เออมาต่อมาต่อมาถามมันดู
ชุมนุมอะไรชุมนุมอะไร ชุมนุมโหราศาสตร์ ไปต่อไปต่อไปต่อต่อต่อนี่นั่งอันนี้เป็นลม อันนี้เป็นลม เป็นไรครับเป็นลมเหรอครับ
นี่
โอ้ยอันนี้ชุมนุมน่ารักฟุ้งฟิ้งครับ เร็วได้เร็วได้ เฮ้ย
พ่อพี่ไม่ช่วย
ถ่ายไม่มีอะไร
เฮ้ย อ๋อดูกล้องอะไรหน่อยมาถ่ายเร็ว คนนี้เขียวไม่ได้ไม่ตุนหรอ
ชุมนุมอะไรครับ
เอาถามชุมนุมอะไรตอบเลย
ไม่ใช่ชุมนุมไม่ได้ชุม
อ๋อ ไม่ได้ชุมนุม
ชุมนุมอะไร แองกี้เบิร์ดชุมนุมอะไร อ๋อ
แล้วถ่ายตรงนี้ล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายอยู่
ไหนพี่พงษ์อยู่ไหน โอ้ยเสาโอ้ย เฮ้ยเสา
เฮ้ยเสา
โอ้ยแข้งเบลเลยสัส
บางบางนี่เลย เอ้ยนี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้นั่นเลย ครับ
ไหน
เหนื่อย
ไหนครับ
ชุมนุมอะไรชุมนุมอะไร
ขอตรวจ
เราจะมันสั่นเปล่า
อ่านไม่ออก
แม่งโคตรปวดแขนเลยถามอยู่ว่ามึงอะไรครับ ถาม อะ มันจะมึงอะไรถาม ถามอะ ถาม เออไม่ถามก็ไม่ถาม
นี่ชุมนุมหยังครับ เย็นครับ
เออ
จะบอกให้เขาของสมุทรดานะมึง
เดี๋ยวเบาก่อนเบาก่อนเบาหายนั่น
กูไปแล้วไอ้ก๊อต
เขาว่า เอาดิ
ก็บอกไอ้ก๊อตไว้เอางาน ไป ไหนก๊อตนู่นไหนไอ้ ไม่รู้นะ
ฮะ
ไหนก๊อตนู่น
ไหน นี่แม่งกำลังไล่ฟิว
ไปถ่ายชุมนุมเลย
ไปไหนแล้วฟ้า ไปเลย
ของสมุดของสมุด
เย็นเย็นไม่เย็น
จานนั่น
ทำมันละยืด มันละยืด ถามดินี่ชุมนุมอะไรครับ
นี่ชุมนุมอะไรครับ
เดี๋ยวอย่าถ่ายตรงนี้เลยตรงนี้ไม่ได้ทำงาน
ไปไหน ไปไหน
ของสมุดดิ เป็นของสมุดนี่เอง
โอ้บอลไงตีเขาเลย
อันนี้มือสมัครเล่นเดี๋ยวเจอมืออาชีพ แต่มือสมัครเล่นนี่มืออาชีพ
เบียดยิงอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาแล้ว
เช็คยิงไง
โอ้แกตักหมอนยังไง
เป็นดูหลังพอดี
มันแรง
ผมอ่ะ
ผมไม่ค่อยเท่าไรหรอก
เขาล่างเห็นไหมเขา เอาเลยเนี่ย อยากกดที่ไหนก็เอาเลยเอาที่เรื่องก่อน เอาง่ายๆก่อน โอ้ยโอ้ยมันต่างกันมันคนละชั้น
ไอ้นี่
ไปไกลๆอาจารย์
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายตัวแม่ดิ
จะมงหรอไม่ได้แค่บานอ่ะ
ชั่วโมงอ่ะดูนาฬิกาด้วย
มี บังเกอร์
ถ่ายทำไมอ่ะ
ถ่ายชุมนุมอ่ะ
บ๊ายบาย
เดินเด่นไทยเลย
เหลือก็ยังไม่เวลาหรอก
คือเอากล่องคืนดีกว่ากระเป๋าอยู่ไหนแห่กระปุ๋ยแห่ กระปี้แห่ ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน หาเล่ทับสิบนะครับ
แล้ววันนี้ไปเล่นมุกมัน
เล่นมุก
แล้วก็มาถ่ายไอ้
ไอ้ชุมนุมไหนชุมนุมไหน
ชุมนุมจัดสวนแก้ว
จัดสวนแก้วหามอ๋อง
นี่
อ๋องหาม
นี่
แห่
ขึ้น
แห่ สาวครับสาว สาวสวยจากโรงเรียน
งามดีเนาะถ่ายไก่ยังงาม
ไงก็งาม
นี่ก็สวยไง
เดือนนี้แล้ว
ลบมุม
สวัสดีครับ
ไปพ่อขึ้นเปลือง
โอ้ยมาถ่ายอะไร รถมันดึกรถนั่น จะพูดเลย
เออ
ไอ้นายบ้านมึงมีทำอะไรขอให้เดินถ่ายเนี่ยไอ้นายประกาศหาใครมีต้นไม้ขอให้เจ้าวิทยายืมหน่อย ลงอีคลิปเด้อ
รถต้องมีโค้ง
ทำไม
รถเลย
ไปเรียบร้อย